สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ปิดลดลงไป แปดจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์ห้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราคาทองคำก็ได้รับแรงกดดันนะคะ จากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ลดลงมาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน รายนะคะ ก็ลดลงจาก สองแสนแปดหมื่น อ่า สี่พัน รายในสัปดาห์ก่อน แล้วก็ดีกว่าคาดที่ สองแสน สองแสน อ่า สองแสนแปดหมื่น สองแสนแปดหมื่น รายนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวลดลงมานะคะ อ่า จากการตอกย้ำจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ส่วนเงินดอลลาร์ในระหว่างวันก็มีการอ่อนค่าลงมานะคะ แต่ก็กลับแข็งค่าขึ้นมาเมื่อกรีซเลื่อนการชำระหนี้ให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ โดยจะให้ชำระหนี้ทั้งหมดที่จะต้องจ่ายภายในเดือนนี้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านยูโรเนี่ยมาจ่ายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ นี่ก็ทำให้เกิดความกังวลในเรื่องกรีซจะ ไม่มีเงินชำระหนี้นะคะ ค่าเงินยูโรก็เลยก็เลยร่วงลง แล้วก็ดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นมาก็เป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำเมื่อคืนนี้ ส่วนในตลาดน้ำมันนะคะ ตลาดก็คาดว่า โอเปก จะ ที่จะประชุมกันในวันศุกร์ในวันนี้ที่กรุงเวียนนาเนี่ยจะตรึงเป้าหมายการผลิตน้ำมันไว้ที่ สามสิบ ล้านบาร์เรล ต่อวันต่อไปนะคะ โดยไม่สนใจคำเรียกร้องของผู้ผลิตบางประเทศที่จะต้องการให้ โอเปก เนี่ยลดการผลิตเพื่อหนุนราคาน้ำมัน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอื่นๆก็มีตัวเลขประสิทธิภาพการผลิตประจำไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ก็ติดลบไป สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แย่กว่าคาด แล้วก็ต้นทุนแรงงานต่อหน่วยบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มมากกว่าที่เดือนก่อนนะคะ ที่ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็เพิ่มมากกว่าคาดที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เมื่อเมื่อคืนร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ rebound ได้นะคะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เข้าใกล้เขต เข้ามาในเขต oversold นะคะ สำหรับวันนี้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ต่อเนื่องนะคะ แนวต้านมีที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าผ่านได้ก็ ไปต่อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ถ้าผ่านไม่ได้ก็จะอ่อนตัวลงมาอีกที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งถ้าหากว่าวันนี้ดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ถ้าทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมามากเนี่ย ก็จะทำให้มีโอกาสอ่อนตัวลงต่อที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ให้ trading long นะคะ ถ้าหากว่าอ่อนตัวลงมาบริเวณแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แนวต้านวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ สำหรับเมื่อคืนนี้ ดาวโจนส์ก็ติดลบไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกร่วงลง หนึ่งจุดหกสี่ เหรียญ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ร่วงลง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เหรียญ เงินดอลลาร์ อ่อนค่าทรงทรงตัวนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่หก นะคะ เงินบาทอ่อนค่าลงที่ สามสิบสามจุดเจ็ดสอง นะคะ เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม สำหรับตัว ภาพทางเทคนิคของ Brent นะคะ Brent ก็ภาพกราฟราย หกสิบ นาทีนะคะ ปรับตัวลดลงต่อราคาเริ่มเข้าใกล้แนวรับเดิม ทำให้downside เริ่มจำกัด แนะนำปิด short ทำกำไรแล้วก็เปลี่ยนเป็น trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ หกสิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ หกสิบสามจุดห้า นะคะ แนวรับ หกสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ ส่วน Dollar Index นะคะ ดัชนี Dollar Index ภาพกราฟราย หกสิบ นาที ราคาปรับตัวลดลงแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาเร็ว เกิดเป็นรูปแบบ V-shape reversal ซึ่งมีโอกาสที่แนวโน้มขาลงระยะสั้นจะจบ แล้วก็เปลี่ยนเป็น sideway แนะนำ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง แล้วก็ เก้าสิบหกจุดหก แนวรับที่ เก้าสิบห้าจุดสอง แล้วก็ เก้าสิบสี่จุดสี่ นะคะ ส่วน ภาพทางเทคนิคของ เงินบาทนะคะ ในราย หกสิบ นาที ยู เอส ดี Future นะคะ Series เอ็ม สิบห้า แกว่ง sideway ในกรอบระหว่าง สามสิบสามจุดหก ถึง สามสิบสามจุดเก้า Indicator ไม่ส่งสัญญาณใดๆนะคะ ก็แนะนำให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ สามสิบสามจุดแปด แล้วก็ สามสิบสามจุดเก้า แนวรับ สามสิบสามจุดหก แล้วก็ สามสิบสามจุดห้า ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ เมื่อวานช่วงบ่าย เซ็ต ห้าสิบ ดีดตัวขึ้นมาได้แรงนะคะ จากแรงซื้อคืนในหุ้นกลุ่มแบงก์แล้วก็พลังงาน แต่ตลาดก็ยังกังวลเรื่องที่กนง.อาจจะลดอัตราดอกเบี้ยอีกเป็นรอบที่สามนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันก็ร่วงลงนะคะ ก่อนที่โอเปกจะประชุมในวันนี้ ซึ่งซาอุดิยังไม่ลดการผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันที่ร่วงลงก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดทำให้ rebound ได้ไม่ไกลนะคะ แล้วก็ตลาดก็กังวลว่ากรีซ เป็นประเด็นเรื่องหนี้ของกรีซด้วยนะคะ ซึ่งจะต้อง อ่าไม่สามารถจะชำระหนี้งวดแรกได้นะคะ ต้องไปจ่ายรวมกันทีเดียวในสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า พันล้านยูโร ส่วนภาพเทคนิคของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ปรับตัวขึ้นผ่านแนวโน้มขาลงในระยะสั้น แล้วก็ปิดตลาดเหนือระดับ เก้าร้อยแปดสิบ จุด แสดงสัญญาณการ rebound นะคะ ทั้งนี้การปรับบวกขึ้นผ่าน เส้นสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ถึงว่ามีโอกาส rebound ต่อเนื่อง ก็แนะนำทยอยซื้อคืนเมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวต้าน เก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ แนวรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Series เอ็ม สิบห้า นะคะ มีสัญญาณการ rebound หลังผ่าน เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุด โดยลดช่วง discount จาก เซ็ต ห้าสิบ ลงมานะคะ จึงมีแนวโน้มปรับขึ้นต่อเนื่อง แนวต้านมีที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ แนวรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบ สำหรับ Single Stock นะคะ Jazz เอ็ม สิบห้า ปรับตัวขึ้นแรงในกรอบแนวโน้มขาขึ้น แต่ อาร์ เอส ไอ ทะยานเข้าสู่ระดับ Overbought และ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มมีสัญญาณ Bearish Divergence นะคะ จึงควรระวังแรงขายเมื่อปรับขึ้น แนะนำทยอยปิด long ปิดทำกำไรสถานะ long เมื่อปรับขึ้นนะคะ แนวต้าน ห้า ห้าบาทยี่สิบ แล้วก็ ห้าบาทสี่สิบ แนวรับ สี่บาทเก้าสิบ แล้วก็ สี่บาทแปดสิบ ส่วน ที เอ็ม บี เอ็ม สิบห้า นะคะ ปิดแตะเส้นแนวโน้มขาลง แสดงสัญญาณพร้อม breakout จากฐานรับรูปสามเหลี่ยม ซึ่งการ เปิดบวกจะเป็นสัญญาณซื้อเพื่อเล่น rebound ตาม เอ็ม เอ ซี ดี ที่พร้อมจะขึ้นสู่แดนบวก เราก็ให้ long นะคะ แนวต้านมีที่ สองบาทหกสิบห้า แล้วก็ สองบาทเจ็ดสิบห้า แนวรับ สองบาทห้าสิบ แล้วก็ สองบาทสี่สิบห้า สำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ ติดตามการประชุมกนง.ในวันพุธที่ สิบ มิถุนา ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่ประกาศเมื่อวานมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนพฤษภาลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ห้า แล้วแตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนนะคะ ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหก สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมคาดว่า จี ดี พี ของอุตสาหกรรมของภาคอุตสาหกรรมในปีนี้จะขยายตัว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดีกว่าปีที่แล้วที่หดตัวไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เจ พี Morgan นะคะ มองว่าเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัว เพิ่มความเสี่ยงทั้งจากคุณภาพสินทรัพย์แล้วก็กำไรของธนาคารพาณิชย์นะคะ จึงปรับลดน้ำหนักหุ้นไทยเป็น underweight สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ